สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ตามคำขอครับ ยอดวิวพี่แต้วอเมริกา ไปเยือนต่างแดนกันนะครับกับ สิบสอง คลิปล่าสุด ข้อมูลวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องราวของพี่แต้วอเมริกามีอะไรบ้าง เราไปเยือนพร้อมกันเลยครับ คลิปแรก อ้าว อ้าว เซ็งกับคน ยอดวิว สี่พันสี่ร้อยสิบเอ็ด ครั้ง ยอดไลค์ สี่ร้อยเก้าสิบแปด ไลค์ คลิปต่อมา ไปทำไมล่ะกกกอก ยอดวิว หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งพันสามร้อย ไลค์ คลิปต่อมา พูดแล้วจิ ยอดวิว หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งพัน ไลค์ คลิปต่อมา ปูยูไนเต็ด แฮชแท็กดังข้ามคืน ยอดวิว ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ครั้ง ยอดไลค์ หกร้อยห้าสิบห้า ไลค์ คลิปต่อมา เล่นบทรับ ต้องเล่นบทให้บ้างนะ ยอดวิว หนึ่งหมื่นห้าพันห้าสิบสาม ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งพันสองร้อย ไลค์ คลิปต่อมา บริจาคกันเข้าไป เจ๊ชอบ ยอดวิว หกพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด ครั้ง ยอดไลค์ หกร้อยเจ็ดสิบห้า ไลค์ คลิปต่อมา ปัญหาที่หาทางออกของสุเทพ ยอดวิว หกพันสี่ร้อยหกสิบแปด ครั้ง ยอดไลค์ ห้าร้อยแปดสิบแปด ไลค์ คลิปต่อมา สายบุญกับบ่าวต้น ยอดวิว แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ครั้ง ยอดไลค์ เก้าร้อยหก ไลค์ คลิปต่อมา มาแวบแวบ ยอดวิว สี่พันสี่ ครั้ง ยอดไลค์ สี่ร้อยยี่สิบแปด ไลค์ คลิปต่อมา รับความจริงไม่ได้ ยอดวิว สามพันแปดร้อยแปดสิบสี่ ครั้ง ยอดไลค์ สี่ร้อยยี่สิบห้า ไลค์ คลิปต่อมา ครั้งที่หนึ่ง ยอดวิว หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก ครั้ง ยอดไลค์ หกร้อยเจ็ดสิบ ไลค์ คลิปต่อมา รอบสอง แรงกว่าเดิม ยอดวิว หนึ่งร้อยสิบเก้า ครั้ง ยอดไลค์ สามร้อยห้าสิบหก ไลค์ เรามาดูการประเมินค่าช่อง YouTube กันนะครับ จำนวนผู้ติดตามช่องพี่แต้วอเมริกา สองหมื่นเก้าร้อย คน รายได้โดยประมาณต่อเดือน เก้าหมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด บาท รายได้โดยประมาณของแต่ละวิดีโอ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ บาท รายละเอียดสถิติและแดชบอร์ดของ YouTube อัปเดตเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด สมาชิกผู้ติดตาม สองหมื่นเก้าร้อย คน จำนวนผู้เข้าชมทั้งหมด หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่น คน จำนวนการดูวิดีโอโดยเฉลี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย คน คลิปวิดีโอทั้งหมดมีจำนวน สองร้อยสิบสี่ คลิป ครับสำหรับการประเมินค่าช่อง YouTube เป็นการประเมินค่าโดยประมาณนะครับ ใช้สำหรับเป็นข้อมูลอ้างอิงเท่านั้น สำหรับรายได้จริงๆแล้ว ต้องถามพี่แต้วอเมริกาครับ สำหรับคลิปนี้ หาเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่สนใจช่องพี่แต้วอเมริกา ไปเยือนต่างแดนกันเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ